อ้าววันนี้มาอัปเดตครับว่าสินค้าเข้ามาแล้วนะครับกับสุดยอดรอกเบสงานหน้าดินนะครับจากค่าย Weebass นะครับเจ้า Weebass MOMO Biggame ย้ำนะครับ MOMO Biggame ครับของดีราคาไม่แพงนะครับของดีราคาไม่แพงต้องเจ้า MOMO Biggame เท่านั้นนะครับ นี่ให้ฟังอีกทีครับเสียงลั่นๆเสียงลั่นๆนะครับก็มีเข้ามาทั้งหมด3สีนะครับเป็นสี All New ปี 2025 นะครับเป็นสี All New ปี 2025 อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะครับเรามาเริ่มจากสีทองก่อนก็ได้นะครับขนาดของเขานะครับก็จะเท่ากับอาบูเบอร์ 6,500 เลยนะครับขนาดเท่ากับรอกอาบูเบอร์ 6,500 นะครับส่วนสีที่อยู่ในมือผมก็คือสีทองแชมเปญนะครับมันจะไม่ได้ทองแบบ มันจะไม่ได้ทองเข้มนะครับมันจะเป็นทองแบบทองอ่อนๆทองแชมเปญนะครับตัวสีนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่จะซื้อไปเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณตาหรือว่าคุณน้าที่ชอบตกปลานะครับหรือว่าซื้อเอาไปฝากผู้ใหญ่ที่ชอบตกปลานะครับเราก็อาจจะเลือกสีแบบนี้นะครับเวลาแกเอาไปใช้นะครับก็จะได้คิดถึงเรานะครับบางทีไปซื้อกระเช้าแบรนด์นะครับไม่มีประโยชน์อะไรครับกินทีเดียวก็ขี้หมดแล้วนะครับก็จัดตัวนี้ได้นะครับรับรองได้ใช้ทั้งปีได้คิดถึงกันยาวๆนะครับนะ body ก็เป็นอลูมิเนียมครับนะ body อลูมิเนียมนะครับระบบหน่วงคู่ใส่แขนสปอร์ตให้นะครับกิ๊กเสียงลั่นๆเหมือนเดิมข้อสำคัญมีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจาก Weebass ให้1ปีนะครับเรียกได้ว่าใช้กันแบบจุกๆจุกๆดูสีที่2กันนิดนึงครับ นี่เอาใจวัยรุ่นนะครับเผื่อว่าใครจะซื้อให้แฟนนะครับแฟนชอบตกปลาซื้อเป็นของขวัญแฟนวันปีใหม่สัก1ชิ้นนะครับก็จัดเจ้าสีแดง spool ดำได้เลยนะครับเอาใจวัยรุ่นนะฟังเสียงนิดนึงครับ โอ้โหลั่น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 นะครับจัดสีแดงได้เลยครับใครที่จะซื้อฝากแฟนนะครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับนี่สีนี้ผมบอกได้เลยว่าเด็ดนะครับส่วนใครที่ชอบแบบ เท่ๆนะครับใสๆจัดสีฟ้าครับสีฟ้า spool เงินนะครับนะสีนี้ก็สวยมากครับเป็นสีใหม่นะครับปี 2025 นะครับลูกปืนนะครับสแตนเลส5ตลับนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะลูกปืนสแตนเลส5ตลับนะครับเฟืองเป็นระบบ CNC ตัวใหม่ นะครับ พลังเบรกนะครับ20 ปอนด์นะครับหรือตีไป10 กิโลนั่นแหละง่ายๆนะครับพลังเบรกอยู่ที่10 กิโลระบบหน่วงคู่นะครับมีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจาก Weebass ให้นะครับและราคาหลายคนแบบเฮ้ยพี่นี่มันอาบูเปล่าตัวหนึ่ง 7-8 พันเปล่าไม่ใช่ครับราคา 1,490 บาทครับ 1,490 บาท และข้อสำคัญ ได้มาสีหนึ่งประมาณ 26-27 ตัวนะครับฉะนั้นห้ามช้าห้ามพลาดนะครับหมดแน่นอนนะครับทัก inbox ด่วนๆนะครับผม 1,490 บาทครับค่าส่ง EMS 50 บาททั่วประเทศไทยนะครับแบบเหมาๆซื้อตัวเดียวก็ค่าส่ง50ซื้อ5ตัวก็ค่าส่ง50เหมือนกันนะครับเอ้า ไปแล้วนะครับ